สวัสดีค่ะ เรามาอ่านหนังสือสอบนะคะ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ โดยเป็นความรู้จากท่านอาจารย์อำพร กาญจนโพธิ์ ขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ พระราชบัญญัตินี้จะมี ห้า หมวดนะคะ และบทเฉพาะกาล รวมทั้งหมดเป็น แปดสิบสอง มาตรานะคะ ใช้บังคับเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ การจัดระเบียบราชการนะคะ มาตรา หก การจัดระเบียบราชการของกระทรวงศึกษาธิการมี สาม ส่วน หนึ่ง ระเบียบบริหารราชการในส่วนกลางนะคะ สอง ระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษา สาม ระเบียบบริหารราชการในสถานศึกษาของรัฐระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคล มาตรา เก้า จัดระเบียบราชการส่วนกลางนะคะ หนึ่ง สำนักงานปลัดกระทรวงนะคะ สอง ส่วนราชการที่มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มาตรา สามสิบสี่ การจัดระเบียบราชการเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่าง ระเบียบบริหารราชการในส่วนกลางนะคะ ได้แบ่งส่วนราชการออกเป็น ห้า สำนักงาน ซึ่งจากเดิมมี หก สำนักงานนะคะ ก็ได้มีแก้ การแก้ไขเพิ่มเติมจากพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เหลืออยู่ ห้า สำนักงานนะคะ ซึ่งหัวหน้าส่วนราชการจะขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางนะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็นหนึ่งนะคะ สำนักงานรัฐมนตรี สอง สำนักงานปลัดกระทรวง สาม สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ ห้า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ ซึ่งในส่วนที่ เป็นสำนักปลัดกระทรวงนะคะ เลขาธิการสภาการศึกษา คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวะจะมีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นกรมนะคะ ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินค่ะ สภาการศึกษานะคะ จะมีทั้งหมด สี่สิบเก้า คน ซึ่งจากเดิมจะมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คนนะคะ คณะกรรมการก็จะมีนะคะ หนึ่ง รัฐมนตรีนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเป็นประธาน สอง คณะกรรมการโดยตำแหน่งจำนวน สิบหก คนนะคะ ซึ่งก็ได้แก่นะคะ ปลัด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ปลัดกระทรวงดิจิทัล ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงแรงงาน ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เลขานุการ เลขาธิการกฤษฎีกา เลขาสพท เลขาสกอ เลขาสอส และเลขาคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สาม นะคะ ผู้แทนองค์กรเอกชนนะคะ สองคน สี่ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองคน ห้า ผู้แทนองค์กรวิชาชีพ สองคน หก พระภิกษุซึ่งเป็นผู้แทนคณะสงฆ์ สองรูป เจ็ด ผู้แทนคณะกรรมการอิสลาม หนึ่งคน แปด ผู้แทนองค์กรศาสนาอื่น สองคน เก้า ผู้ทรงคุณวุฒิ สามสิบ คน สิบ เลขาธิการสภาการศึกษาเป็นกรรมการและเลขานุการ หน้าที่ของสภาการศึกษานะคะ หนึ่ง เสนอแผนการศึกษาแห่งชาติทุกระดับ สอง เสนอนโยบายแผนและมาตรฐานการศึกษา สาม เสนอนโยบายแผนในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา สี่ ประเมินผลการจัดการศึกษา ห้า ให้ความเห็นคำแนะนำกฎหมายกฎกระทรวง การเสนอนโยบายแผนการศึกษาแห่งชาติมาตรฐานการศึกษาเสนอต่อคณะรัฐมนตรี สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ดังนี้นะคะ หนึ่ง งานราชการทั่วไปเป็นงานประจำของกระทรวง สอง ประสานงานต่างๆในกระทรวง สาม จัดทำงบประมาณและแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง สี่ จัดทำกฎหมายเพื่อการศึกษา ห้า ดำเนินการอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ จากราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ได้กำหนดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะคะ ได้แก่นะคะ หนึ่ง ประธานนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็คือนายบัณฑิตเอื้ออาภรณ์นะคะ สอง ผู้แทนจากองค์กร สาม คนก็คือจากผู้แทนจากองค์กรเอกชนนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรวิชาชีพ สาม ผู้ทรงคุณวุฒิ สิบสาม คนนะคะ ด้านประถมศึกษา ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านมัธยมศึกษา ด้านปฐมวัย ด้านกศน ด้านงบประมาณและการเงินการคลัง ด้านอุตสาหกรรม ด้านการศึกษาเพื่อคนพิการ ด้านธุรกิจการบริการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านการศึกษาจากผู้ด้อยโอกาส ด้านการศึกษาของเอกชน ด้านการบริหารการศึกษา ด้านพระพุทธศาสนา ทั้งหมดจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะคะ คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งอยู่ในวาระ สี่ ปีค่ะ การจัดระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ในมาตรา สามสิบสี่ พระราชบัญญัติระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งปัจจุบันนะคะจะมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า เขตนะคะ เขตสำนักงานเขตพื้นที่ประถมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ของมัธยมนะคะ หกสิบสอง เขตนะคะ สอง สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีหน้าที่ดังนี้นะคะ หนึ่ง พัฒนาสาระหลักสูตรการศึกษา สอง พัฒนางานด้านวิชาการและการประกันภายใน สาม แบ่งส่วนราชการของสถานศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด หลักการแบ่งส่วนราชการนะคะ หนึ่ง สพทนะคะ จะออกมาเป็นกฎกระทรวงนะคะ การแบ่งในสำนักงานเขตพื้นที่จะใช้ประกาศกระทรวงนะคะ แบ่งของสถานศึกษาจะเป็นระเบียบนะคะ กสจ สี่ นะคะ ศึกษาธิการภาคศึกษาธิการจังหวัดจะใช้เป็นประกาศของสำนักปลัดกระทรวงค่ะ หลักการแบ่งเขตพื้นที่การศึกษาให้คำนึงหนึ่งให้คำนึงถึงระดับการศึกษา จำนวนสถานศึกษา จำนวนประชากร วัฒนธรรม และความเหมาะสมอื่น สอง รัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการประกาศโดยคำแนะนำของสภาการศึกษา สาม ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา นิติบุคคลของสถานศึกษานะคะ มีหน้าที่ตามมาตรา สามสิบห้า สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขึ้นพื้นฐาน มีฐานะเป็นนิติบุคคล อันนี้ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ จะเป็นนิติบุคคลตามมาตรา ห้าสิบเก้า ค่ะ อำนาจหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามระเบียบพระราช ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงมาตรา สามสิบเจ็ด นะคะ หนึ่ง มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารและการจัดการศึกษาและพัฒนาสาระของหลักสูตรการศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง สอง อำนาจหน้าที่ในการพัฒนาพัฒนางานด้านวิชาการและจัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายในร่วมกับสถานศึกษา สาม รับผิดชอบในการพิจารณาแบ่งส่วนราชการภายในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด อำนาจหน้าที่ของผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารกระทรวงศึกษาธิการมาตรา สามสิบเจ็ด วรรคสอง เป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการในสำนักงาน รับผิดชอบการปฏิบัติราชการของสำนักงานให้เป็นไปตามนโยบายแนวทางและแผนของกระทรวง ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอื่นกำหนดอำนาจหน้าที่ไว้เป็นการเฉพาะ และการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวให้คำนึงถึงนโยบายที่คณะรัฐมนตรีกำหนดหรืออนุมัติแนวทางและแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง อำนาจหน้าที่ของผอ.ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาตามระเบียบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาตรา ยี่สิบสี่ หนึ่ง บริหารงานในสำนักงานเขต สอง เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในเขต สาม รับผิดชอบงานในหน้าที่ของกสจ.และที่กสจ.มอบหมาย ห้า เสนอแนะการบรรจุแต่งตั้งและการบริหารงานบุคคลแก่กสจ.
ห้า พิจารณาความดีความชอบผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงาน หก จะทำแผนและส่งเสริมการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด จะทำทะเบียนประวัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด จะทำมาตรฐานคุณภาพงานกำหนดภาระงานขั้นต่ำและเกณฑ์การประเมินผลงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากร เก้า ประเมินคุณภาพการบริหารงานบุคคลและจัดทำรายงาน สิบ ปฏิบัติงานตามพรบนี้และที่กคสมอบหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอาจประกาศกำหนดให้ขยายการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานของเขตพื้นที่การศึกษาหนึ่งไปในเขตพื้นที่การศึกษาอื่นได้ สำนักปลัดกระทรวงมีอำนาจจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จัดการศึกษาในรูปแบบของ การศึกษานอกระบบหรือการศึกษาตามอัธยาศัย กรณีเขตพื้นที่การศึกษาไม่อาจบริหารและจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ การมอบอำนาจการปฏิบัติราชการแทน ให้ปลัดกระทรวง เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษา และเลขาธิการอาชีวศึกษานะคะ กระจายอำนาจการบริหารและการจัดการด้านวิชาการ งบประมาณ การบริหารงานบุคคล งานบริหารทั่วไป ให้คณะการการให้คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาโดยตรง อำนาจในการสั่ง การอนุญาต การอนุมัติ การปฏิบัติราชการ หรือดำเนินการอื่น อาจมอบให้ผู้อื่นปฏิบัติราชการแทนได้ คำนึงถึงความเป็นอิสระคล่องตัวในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การมอบอำนาจการปฏิบัติราชการแทน หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอาจมอบให้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ ปลัดกระทรวง เลขาธิการ หัวหน้าส่วนราชการ อธิการบดี ผู้ว่าราชการจังหวัด สอง ปลัดกระทรวงอาจมอบหมายให้รองปลัด ผู้ช่วยปลัด เลขาธิการ อธิการบดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ผอ.สถานศึกษา ผู้ว่าราชการจังหวัด สาม เลขาธิการอาจมอบหมายให้รองเลขาธิการ ผู้ช่วยเลขาธิการ ผอ.สำนัก ผอ.เขตพื้นที่ ผอ.สถานศึกษา ผู้ว่าราชการจังหวัด สี่ ผอ.สำนักอาจมอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่หรือผู้อำนวยการสถานศึกษา ห้า ผู้อำนวยการเขตพื้นที่อาจมอบหมายให้ข้าราชการในในสำนักงานเขตพื้นที่ ผอ.สถานศึกษา หัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นในเขตพื้นที่การศึกษาตามระเบียบของสพฐ หก ผู้บริหารสถานศึกษาอาจมอบหมายให้ข้าราชการในสถานศึกษา ตามระเบียบและคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษากำหนด เจ็ด ผู้ดำรงตำแหน่ง จากข้อหนึ่งถึงหกอาจมอบหมายให้ผู้อื่นตามระเบียบที่คณะรัฐมนตรีกำหนด ยกเลิกมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้นำบทบัญญัติมาตรา หกสิบแปด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาใช้บังคับกับกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ รักษาการในตำแหน่ง ซึ่งสรุปสั้นๆนะคะ ก็คือหากผู้บริหารสถานศึกษาไม่มีหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้ใช้รักษาการในตำแหน่ง แต่ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ขึ้นไปให้ใช้คำว่ารักษาราชการแทนเหมือนเดิม การรักษาราชการแทน หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการรักษาราชการแทน กรณีมีรัฐมนตรีช่วยหลายคน ให้ครม.แต่งตั้งให้รักษาราชการแทน สอง กรณีเลขานุการรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้ช่วยเลขานุการรักษาราชการแทน กรณีมีผู้ช่วยเลขาหลายคนให้รัฐมนตรีแต่งตั้งให้รักษาราชการแทน สาม กรณีปลัดกระทรวงไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองปลัดรักษาราชการแทน กรณีมีรองปลัดหลายคน ก็ให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้งในการรักษาราชการแทน สี่ กรณีเลขาธิการไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองเลขารักษาราชการแทน กรณีมีรองเลขาหลายคนให้รัฐมนตรีแต่งตั้งให้รักษาราชการแทน ห้า กรณีผู้อำนวยการสำนักไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้ให้รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทน กรณีมีรองผู้อำนวยการหลายคนให้ปลัดกระทรวงหรือเลขาธิการแต่งตั้งให้รักษาราชการแทน หก กรณีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทน กรณีมีรองผู้อำนวยการหลายคนให้เลขาธิการแต่งตั้งให้รักษาราชการแทน เจ็ด กรณีผู้อำนวยการสถานศึกษาไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทน กรณีมีรองผู้อำนวยการหลายคนให้ผอ.ให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่แต่งตั้งให้รักษาการในตำแหน่ง สถานศึกษาที่ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะคะ หนึ่ง สถานศึกษาสังกัดสอส สอง สถานศึกษาสังกัดกศน สาม สถานศึกษาสังกัดอื่นเช่นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่ สถานศึกษาสังกัดอปท ห้า วิทยาลัยชุมชน หก โรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัย เหตุผลที่ประกาศใช้ฉบับที่หนึ่งนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนึ่ง เพื่อกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ ของกระทรวงศึกษาธิการให้ชัดเจน สอง เพื่อจัดระบบบริหารราชการในระดับต่างๆ ของกระทรวงให้มีเอกภาพ สาม เพื่อกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่การมอบอำนาจในการปฏิบัติราชการแทนให้ชัดเจน สี่ เพื่อให้การบริหารและการจัดการศึกษาสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุผลที่ประกาศที่ใช้ประกาศฉบับที่สอง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อแยกเป็นเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อำนาจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่ง จัดทำนโยบายแผนพัฒนาและมาตรฐานการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานการศึกษาแผนการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานและความต้องการของท้องถิ่น สอง วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษาและหน่วยงานในเขตพื้นที่การศึกษาและแจ้งการจัดสรรงบประมาณที่ได้รับให้หน่วยงานข้างต้นรับทราบรวมทั้งกำกับตรวจสอบติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยงาน สาม ประสานส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา สี่ กำกับดูแลติดตามและประเมินผลสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและในเขตพื้นที่การศึกษา ห้า ศึกษาวิเคราะห์วิจัยและรวบรวมข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา หก ประสานการระดมทรัพยากรด้านต่างๆรวมทั้งทรัพยากรบุคคลเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดและพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ด จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาและประเมินผลของสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา แปด ประสานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งบุคคล องค์กรชุมชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันอื่น ที่จัดการศึกษารูปแบบที่หลากหลายในเขตพื้นที่การศึกษา เก้า ดำเนินการและประสานส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา สิบ ประสานส่งเสริมการดำเนินงานของคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ และคณะทำงานด้านการศึกษา สิบเอ็ด ประสานการปฏิบัติราชการทั่วไปกับองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสอง ปฏิบัติงานร่วมกันหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย ค่ะนี่ก็เป็นความรู้นะคะ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ